สวัสดีครับคุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในช่วงโอ้ยนี่ไม่บ่ายแล้วนี่กี่โมงมาดูสิ 6:30 วันนี้ผมติดธุระก็เลย มาเจอกันช้าไปหน่อยนะครับวันนี้มันวุ่นๆมีนัดเอางี้เลย ในเมื่อมาช้าแล้ว เข้าเรื่องเลยมาเริ่มนะครับ ขออนุญาตข้ามข่าวเลยนะพี่ผมขอโทษนะวันนี้ไม่ได้เล่าอะไรให้ทุกคนฟังเลยอะ กองทุน SPDR นะครับขายออก 1.44 ตัน คืนนี้มีประกาศตัวเลขเกี่ยวกับผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานคนตกงานเนี่ยเอาอะไรที่เกี่ยวกับแรงงานเกี่ยวกับการจ้างงานเกี่ยวกับ ค่าใช้จ่ายมันส่งผลต่อเงินเฟ้อ พวกนี้จะส่งผลต่อการปรับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็ข่าวหลักๆก็มีประมาณนี้นะนอกนั้นส่วนใหญ่ข่าวเก่า ขอขอบคุณ NGG Trade ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง 965 และ 94 ตัวเปอร์เซ็นต์นะครับผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์จะเทรดตั้งแต่เช้า 7 โมงไปเลยนะครับหรือยาวเนี่ยสมาคมปิดไปแล้วเนี่ยอย่างตอนนี้ 6 โมงครึ่งกว่าไปแล้วเดี๋ยวก็ไปทุ่ม 2 ทุ่มเนี่ยเทรดได้หมดนะครับ มีจุดบริการซื้อ ขายส่งมอบนะครับประเด็นคืออยากจะเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการส่งมอบมากกว่าก็ลอง นัดกันดูนะครับว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดมีการส่งมอบที่นู่นที่นี่ได้ไหม เขาก็ใจดีพี่ลองคุยกันเองดูนะครับ มีบริการส่งมอบนะครับ มีสาขาในกรุงเทพก็จะเป็นตามเซ็นทรัลนะเซ็นทรัลพระราม 3เซ็นทรัลเวิลด์โอ้หรูหราเลยนะครับหรือจะไปต่างจังหวัดอย่างอยุธยาศรีราชาก็มีนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็ฝากสนับสนุน NGG Trade ด้วยนะครับ มาว่ากันโอ้โหวันนี้พูดตรงๆนะพี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ๆในห้องในกลุ่มเรายัง แต่ละคนทักหาผมอะผมติดธุระจริงไม่ได้คุยเลยแต่จังหวะมันดีมากนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังดียังไง สมาคมนะครับ เปิดขายออก 46,500 ลงทั้งวัน ใช้ราคาปิดตอน 4:52 น.เกือบ 5 โมงนะครับ 46,350 ลูดเลยนะปรึ๊ดลงมาเลย รับซื้อคืน 46,250 ทองรูปพรรณขายออก 47,300 ในขณะนี้ปิดแล้วนะครับ ปิดตั้งแต่ 5 โมงแล้วเนี่ย 47,150 รับซื้อคืน 45,419 บาทโกสปอตเมื่อเช้า 2,925 เห็นไหม สูงสูง ไม่ใช่ไล่ซื้อมันโหถ้าไล่ซื้อก็ไม่ต้องคุยแล้ว พี่ดูสิ ตอนจะ5โมงเนี่ย 2,899 เอาง่ายๆว่าหลุด 2,900 เรามีแนวรับแล้วนี่ เล่นตามแค่นั้นนะครับคิดง่ายๆเล่าให้ฟังเอ้ยเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวจะนานค่าเงินบาท 33.58 นะครับ spot gold ปรับตัวลงบาทอ่อน 33.76 โอ้ผมนี่เชียร์บาทเกิน 34แต่พี่เอ้ยนะครับแล้วจะรู้เลยนะทองคำแท่งเนี่ย สำหรับ อันนี้เป็น dollar index นี่คือแท่งละ1ชั่วโมงพี่ดูนะครับพยายามจะลงทั้งวันมันลงไม่ได้ไงมันลงต่อไม่ได้ไง มันพยายามจะปรับตัวขึ้นถึงแม้จะเล็กน้อยแต่มันมีผลมากเลยครับแท่งที่พี่เห็นนี่คือแท่งละ1ชั่วโมงนะครับ โชโชเชเช หลุดหมดเลยตั้งแต่ไปชนเนี่ยโซน109 110นะครับแล้วก็ถอยเนี่ยถอยแล้วก็เด้ง107แล้วก็ลูดเลยครับจาก107ลงมานี่104นะ โดยมีแนวรับอยู่103สิ่งที่เราคุยกันคือพี่ครับ ถ้าปรับตัวลงเรียกว่าดอลลาร์อ่อนค่าทองชอบนะแต่ถ้าไม่ได้ลงต่อเมื่อไหร่พี่ดูนี่แค่ยื้อเองนะ พี่ดูวันนี้ทองเกิดอะไร อย่างเดือดแล้วถ้าเกิดมันขึ้นเขียวๆแล้วก๊อฟอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดอะ <laughs> ไม่ต้องพูดเลยนะหมดคำ เบิร์ดคำซีว่าวเลยนะถ้าขึ้นอย่างนั้นนะ ลบทองนะหนักกว่านี้อีกนะบอกก่อน เอางี้ เราจะดูกันว่าดอลลาร์เนี่ย ร่วงต่อไหมถ้าร่วงลงต่อเดี๋ยวทองดีดเลย อันเนี้ยถ้าหล่นลงมาอย่างนี้นะครับ103หรือต่ำกว่าอะไรไม่รู้อะเมื่อเช้าให้ดู long term ยาวๆใช่ไหมครับอันนี้แท่งละ1ชั่วโมงพี่ดูวันนี้ทั้งวัน ผมก็ติดธุระเลยไม่ได้คุยกับใครเลย นะครับ สายค้างบานเลย อ่ะมาเล่าเลยแล้วกันรีบๆพูดเนาะถ้าปรับตัวขึ้นเมื่อไหร่นะครับแบบนี้นะครับส่งผลลบหนักกว่าวันนี้นะพี่ แล้วถ้าเกิดมันไปไม่ได้เนี่ยก๊อฟเนี่ยมันจะไปไม่ได้แล้วเกิดมันถอยลงมาต่อแล้วน้องโอ้ยบวกทองนะครับ ในส่วนของค่าเงินบาทพอเขาเรียกว่าดอลลาร์เริ่มแข็งนิดหน่อยใช่ไหมครับบาทพี่อ่อนเลยเห็นไหมนี่ 33.70 กว่าเลยเห็นไหมครับ ถ้าบาทอ่อนค่ามันก็ดีต่อราคาทองคำแท่งนะครับ เอามาดูนะในภาพนี้พูดสรุปเลยแล้วกันค่าเงินบาทอ่ะ 33.30 เนี่ยถ้าหล่นลงมาเนี่ยมันจะอยู่โซนเนี้ย หลุดไหม เนี่ย32 บาทกว่าถ้าหล่นลงมาแถวโซนนี้แล้วรับอยู่แล้วเด้งกลับโอ้โหพี่เอ้ยผมนี่แบบเชียร์ใจขาดเลยนะแท่งอ่ะ ค่าเงินบาท 34.05 จะเป็นแนวต้านสิ่งที่เราเห็นในสถานการณ์ปัจจุบันคือความสูงมันเตี้ยลงมาหมดเลยครับ มันรอเบรกพี่ แต่เบรกเมื่อไหร่ไม่รู้ผมไม่ทราบจริงแต่พี่ต้องดูนะเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันรอเบรกเนี่ยเห็นไหมครับขึ้นผ่านความสูงเห็นไหมครับถอยลงมา test จุดเดิมเลยตั้งหลักได้แท่งอย่างใหญ่ นี่คือแบบกระชากพรึบขึ้นไปเลยนะ จะบวกต่อราคาทองคำแท่งมากเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ 33.70 กว่าตังค์อ่ะ ในภาพนี้ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement ครับ อยากรู้ครับ โอ้อยากจะรู้จังเลยทองคำแท่งเนี่ย ซื้อราคาไหนอะดีอะน้องก๊อฟนี่ผมเห็นข้อความอยู่นะครับ เล่าดีกว่า พูดแล้ว เดี๋ยวเราค่อยคุยกันในกลุ่ม เดี๋ยวผมเล่าอันนี้พี่ฟังก่อนเลยอ่ะพี่ดูนะ ความสูงเนี่ยมันเตี้ยลงมาหมดเลยพี่เห็นไหมครับ long term ชุดนี้เนี่ย ผมตั้งใจวัดในกรอบตั้งแต่มันเบรก40,000 กว่าขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นแท่งละ 4 ชั่วโมงพี่ดูนะครับ ตอนนี้เขาซื้อขายกันอยู่ 46,380 มันก็สูงกว่าสมาคมมันปิดไปแล้วนี่นิดหน่อยนะครับ ประเด็นคือแล้วมันจะขึ้นได้ไหมก๊อฟแล้วพี่ซื้อเลยจะปลอดภัยหรือเปล่า ขอโม้ก่อนเข้าเรื่องได้ไหม อันนี้คุยเลยนะ ถ้าพี่ๆที่มีของอยู่แล้ว มีซื้ออยู่แล้วนะครับ แล้วราคาที่หล่นลงมาเนี่ย เราเคยมีราคานี้อยู่แล้ว ไม่มีความจำเป็นจะต้องซื้อเลยจะซื้อทำไมอ่ะเรามีของราคาเดิมถ้าซื้อแล้วปุ๊บแล้วมันวิ่งขึ้นเลย มันก็ดีถูกไหมแต่ถ้าซื้อแล้วปุ๊บของเดิมมีอยู่แล้วนะ ราคานี้นะอ้าวมีถูกกว่าเว้ยไม่มีตังค์ซื้อแล้วนะซื้อไปแล้วซื้อไปหลายรอบแล้วด้วย แต่ว่าถนัดซื้อแต่ราคาเดิม ฟังแล้วคิดอะไรได้ไหมครับพี่ ไม่ควรนะเนาะถูกไหมอุ้ยไม่ควรนะแบบนี้นะครับ ไม่ห้ามนะเงินใครเงินมันนะไม่ห้ามเลยนะเลือกเองเลย แต่ถ้าเกิดเขาปรับตัวลงมาพี่ดูนะครับ พี่เห็นแถวแถวนี้ไหมไอ้ปลายปลายไส้เนี่ย 46,100 กว่าบาทไง เวลาที่มันต่ำกว่า500ที่พี่ถามเขาป่ะนะคุณก๊อฟพี่ซื้อราคาไหนได้คะต่ำกว่า500เอาเลย จะ400 300 200อะไรของพี่นะพี่เลือกเลย แต่ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า500แล้วเนี่ย มันจะมีราคาที่เหมาะสมนะ ซื้อแล้วเสี่ยงน้อยๆเลยนะ 46,150 170 ถ้าหลุดลงมาก็ 46,000 หลักสิบอะ50 บาท 70 บาทเนี่ยพี่ๆก็เพิ่งซื้อกันมา แล้วมันก็วิ่งขึ้นเลย จบปิดจ็อบ อ่ะอันนี้เข้าใจแล้วนะ แล้วถ้าเกิดพี่ซื้อแล้วอะกอบเนี่ยอุ้ยมันเป็นสามเหลี่ยมเหมือน descending เลยเนี่ย ความสูงมันเตี้ยลง จุดต่ำมันเป็น flat อะนะ แบนๆอะนะ อุ้ยถ้าเกิดมันลงนี่มันไม่ลึกเลยอะน้องเนี่ย ดูนะครับเอาหน้าบางอีก ถ้าอันนี้เป็น x นี่เป็น 1 นี่เป็น 2 ทั้งชุดเป็น 3 3 อ c หรือ c อันใดอันหนึ่งตีออกข้างเนี่ย ผมว่าไอ้นี่น่าจะ4ละพฤติกรรมเนี่ย นะครับอ้าวแล้วถ้าเป็น4จริงก็คือขาชุดขึ้นอีกชุดหนึ่ง ขาชุดขึ้นอีกชุดหนึ่งสูงกว่านี้อีกนิดเดียวก็นับ มาดูต่อ นั่นหมายความว่าทองคำแท่ง 965 ผมมองแนวรับ 46,010 บาท เอาง่ายๆ จำง่ายๆ ถ้าไม่หลุด 46,000 พี่ซื้อได้หมดเลยครับ ราคาจะหล่นลงมาโซนล่างๆเนี่ย ก็กัดฟันบีบจมูกกดอ่ะอุ้ยเอาแล้วกันวะ เนี่ยซื้อตรงนี้เสร็จปุ๊บพี่เห็นไหมครับว่า เวลาที่เขา test โซนตรงเนี้ยมันจะมีไม่บ่อย พี่ดูนะครับเนี่ยพี่ดูด้วยตัวพี่เองเลย มันจะมีไม่บ่อย ฉะนั้นตอนที่มันมาถึงไม่ต้องโทรหาผม ไม่ต้องพิมพ์อะไรหาผมเลย ซื้อให้ทันก่อนแล้วค่อยว่ากัน เข้าใจตรงกันนะครับ ก๊อฟแล้วพี่ซื้อแล้วเกิดมันหลุดละน้องเนี่ยโอ้โหยังไงเลยต้องไปซื้อราคาไหนได้อีก จริงๆถ้ามันจะขึ้นต่อมันไม่ควรหลุดแล้วพี่ มันไม่ควรจะหลุดแต่เราก็จะไม่ฟันธงอะไรขนาดนั้นนะแล้วถ้าเกิดมันหลุดจริง 45,550 หล่นลงมาอีกสัก 400-500 แล้วค่อยรับเพิ่มอย่ารับซื้อทุกราคานะเนี่ยเหมือนราคาเนี่ยหล่นลงมาเนี่ยจากเท่าไหร่นะ 46,700-800 อะเนาะโอ้ยไม่ใช่ราคาควรจะซื้อเลยนะ คุยกันบ่อยแล้วถ้าซื้อเนี่ยมันแบบพี่จะเหนื่อยมากเลยนะครับเหนื่อยไหมล่ะนี่ดูดิ 40,000 เท่าไหร่เนี่ย 6,300 กว่าบาทคิดเองเลยนะครับ เราจะไม่เล่นทุกการขึ้นลงอันนี้จะเหนื่อยมากคือถ้าใครจะทำก็จะไม่ห้ามแต่จะบอกไว้เลยว่าผ่านมาแล้ว โคตรบันเทิงเลยนะพี่บอกก่อนนะครับจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน มันจะได้มากับอาการที่เพิ่มนะกินก็ไม่ค่อยลง กินไม่ลงนะยังไงเนี่ย ราคานี้ซื้อไปแล้วด้วยนี่มันไม่ขึ้นเลยเนี่ยมันจะได้ของแถมมาแบบนี้ ถ้าเล่นทุกการขึ้นลงนะจะเล่นให้ได้เนี่ยระวังนะครับ อันนี้แนวรับรู้แล้วสำหรับทองคำแท่ง965เอาต้านไหม ถ้าขึ้นมาโซน 46,570 เนี่ยขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ย ขึ้นมาแล้วถ้ามันเบรกจุดนี้มาได้นะครับ target ของเขาก็คือ 47,000 อันนี้พูดใน scope ที่มันกว้างๆนะทุกทีเราจะคุยกันแบบที่มันแคบกว่านี้ใช่ไหมครับอันนี้ตั้งใจทำให้ดูเลยว่าแล้วถ้าถือซื้ออยู่มันปลอดภัยหรือเปล่าเรายังซื้อจุดไหนได้พี่เห็นด้วยตัวเองเลยนะครับ ถ้าวิ่งเหนือโซน570ขึ้นมามันก็ 700-800 แล้วพี่ แต่ถ้าโซนเนี้ยที่มันดูผ่านไม่ได้ มันจะถอยถูกไหมแต่แล้วถ้าเกิดมันได้ล่ะ ผมพูดเผื่อพี่ๆที่ได้คุยกับผมทักถามผมเนี่ยว่า คุณก๊อฟพี่ติดอยู่ราคา 47,000 เนี่ยอย่างเงี้ย พี่พอจะมีโอกาสออกได้ไหมถ้าเบรกราคาโซนนี้ขึ้นมาได้เนี่ยแหละเป้าเขา และสามารถขึ้นได้ถึง 47,490 ด้วยซ้ำครับ แต่ใช้เวลาครับพี่เพราะทรงตอนนี้มันเคลื่อนที่ออกด้านข้าง จนกว่าเขาจะเบรก จนกว่าจะเบรกโชกขึ้นมาเนี่ย เบรกเส้น trend line เส้นนี้ขึ้นมาได้อ่ะ อันนี้965ผมพูดละเอียดไปละเอามา49กลุ่มร้านทองมั่ง ให้ความสำคัญกับแนวรับ 47,666 บาทโอ้อีกนานอ่ะ แต่ถ้าหล่นลงมาใกล้เคียงแถวเนี้ยพี่ซื้อได้เลยพี่ไม่ต้องถามเลยนะครับ อ้าวถ้าเกิดหลุดลงมาอย่าง 47,189 บาทนี้ถ้าชอบพี่ก็ ตัดสินใจครับ ถ้าซื้อแล้วจาก2ราคาโซนรับแข็งๆเนี่ยอันนี้คือรับแข็งๆเลยนะอันนี้ยากมากเนี่ยอันนี้ยากมากถ้าไม่หลุดราคานี้นะ โอกาสที่มันจะหลุดกรอบมันจะยากเลยครับเอามาดูต่อแล้วถ้ามีของแล้วเนี่ย ราคามีโอกาสจะขยับขึ้นไปอีกคือ 48,246 บาทโซนนี้นะครับเนี่ยครับ มีฟิโบนัชชีให้1คะแนน ติดกับเส้น trend line ให้2คะแนน แสดงว่า ราคาตรงนี้นะครับ มันเป็นต้านที่ค่อนข้างแข็ง ถ้าเบรกได้มันจะวิ่งไปถึง 48,692 บาท คือโซนบนนี้เลยครับเนี่ยบนนี้เลยครับ ช่องถัดไปเลยครับ แล้วถ้าเบรกชุดนี้ได้นะ มันจะวิ่งฟูบขึ้นไปถึง 49,199 บาท จุดที่เขาทุบลงมา มีแค่นั้น วันนี้ทำให้ดูกรอบกว้างๆหน่อยนะครับ จะได้รู้ไงว่า ถ้าเกิดมันหลุดมาแล้วเนี่ย มันจะหล่นลงไปตรงไหนได้อีก ฉะนั้นถ้ามีของอยู่แล้ว อย่าซ้ำราคาเดิมพี่ มันเหนื่อยนะครับ ถ้าเกิดมันถอยลงมาแล้วเรามีของอยู่แล้วเนี่ย มันง่ายมากเลยนะ ที่จะไม่ได้ทำอะไร รอมันเด้งขึ้นมา แล้วเราก็ออกของที่เรามี แต่ถ้าเกิดเราไปซ้ำเติมตัวเองเราเข้าเราอยากจะได้อะมันครั้งที่แล้วก็ไม่ได้ออก เอาเลยแล้วกันวะ ถ้าถอยลงมาหน้ามืดเลยนะ บอกก่อนนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน Time Frame 15 นาที สิ่งที่เราเห็นกันคือ ข้างบนนะครับ เนี่ยตั้งแต่ 2,917 19 เลยขึ้นมา 20 กว่า มันเป็นโซนต้าน แถวเนี้ยไม่ใช่ซื้อไม่ได้ ถ้าเกิดซื้อเข้าไปเนี่ยกำไรมันจะไม่เยอะ อย่างที่เราคุยกันนะมันไม่เยอะหรอกพี่ นิดๆหน่อยๆ 6 7 8 เหรียญไม่เกินอ่ะ ประมาณเนี้ย พี่ดูเลย ถ้าซื้อแล้วติดปุ๊บพี่ดูเวลามันทิ้งลงมา นี่แนวรับนะเนี่ย 2,906 หลุดครับ พี่เห็นไหมครับ ข้างบนในกรอบนี้คือกลายเป็นโซนต้าน เห็นไหมครับ พอมันหลุดลงมาปุ๊บ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตั้งแต่ 2,905 6 อะไรลงมาเนี่ย แถวเนี้ยมันเป็นจุดที่เสี่ยงซื้อหมดเลย ตอนนี้อยู่ 2,904 นะครับ ในขณะนี้ ถ้าซื้อจากโซนพวกนี้มันจะบีบหัวใจหน่อย มันจะขึ้นได้ไม่ได้ มันจะได้หรือเปล่า แต่พอมันเบรกปุ๊บมันพรวด ขึ้นไปเลย ก็มีตัวอย่างให้เห็นเนี่ย พี่ดูนะครับ อันเนี้ยไม่ต้องรีบเชื่ออะไรผมเลยอ่ะพี่ดูด้วยตัวพี่เองเนี่ย หล่นลงมาโซนเนี้ย นะครับ ยิ่งหล่นลึกยิ่งเด้งอย่างแรง ฉะนั้นตอนนี้มันดูเหมือนผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยอย่างเงี้ย แต่มันเป็นจุดที่ควรจะเสี่ยงซื้อมากกว่า จุดที่ถือว่ามอบตัวเลย ถ้าซื้อโซนนี้ลงมานะครับ ต่ำกว่า 2,890 ก็ออก รอบที่แล้วก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณแถวนี้แหละ 94 เนี่ยแหละนะครับ อันนี้เราก็จะรู้แล้วว่าโซนข้างบนเหมาะกับที่จะปิดทำกำไรหรือเซลล์มากกว่า นะครับ ตอนนี้มันล่วงลงมาแล้วเนี่ยวันนี้นะครับ ก็รอเบรก 2,906 เบรกได้เมื่อไหร่มันก็ขึ้นเลย ตรงนี้นะครับ ก็ห่างนิดเดียวครับ ไม่อยากเขียนว่าเป็นต้านนะ อยู่ที่ผ่านหรือไม่ผ่านนะไม่ผ่านแล้วเริ่มถอยเนี่ย เราไม่หลุดอยู่ในนี้นะก็ถือว่า ยังโอเคอยู่ครับยังโอกาสที่มันจะขึ้นต่อมันยังสูงแล้วถ้าเกิดหลุดจากโซนเนี้ยโหไม่ต้องพูดเลยนะ 2,890 ผมพูดไปให้เลยแล้วกัน ขออย่าให้ถูกเลยนะเรื่องเนี้ย ถ้าต่ำกว่า 2,890 เรามีโอกาสจะได้เห็น 2,880 และ 2,860 ครับอย่าเจอเลยนะครับบอกก่อนอย่าหลุดเลยนะพี่ มันจะกระหน่ำลงไปข้างล่างก่อนเลยนะครับ เพราะตอนนี้เขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบทั้งชุดเนี่ยที่พี่เห็นนั่นแหละครับถ้าไม่หลุดเหรอสะสมพลังวิ่งขึ้นต่อ ขึ้นมาข้างบนข่าวดีเพียบนะครับซื้อเลยละกัน รอดเลยเนี่ย คิดเองเลยนะ เอามาดูต่ออันนี้15นาทีนะครับ อันนี้เป็น XAU ใน time frame 1ชั่วโมงอันนี้จะดูง่ายเลย พี่จะเห็นเลยว่ามันเคลื่อนที่อยู่ในกรอบของเขาเลย เนี่ย แนว ทำการวัดฟิโบนัชชีแบบ retracement วัดหาเป้าขึ้นครับอยากจะรู้ว่าขึ้นแล้วก็ถอยแล้วก็ขึ้นแล้วก็ถอยออกด้านข้างแบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสไปต่อได้ไหมพี่ดูนะครับเขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบค่อนข้างกว้างพี่เห็นไหมครับชนเนี่ยชนแถวนี้นะ ชนถอยชนถอยชนถอย แนวรับในกรอบเขา test เด้ง test เด้ง test อันนี้หลุดเลย นั่นหมายความว่า 2,890 ไม่ควรจะหลุดถ้าจะขึ้นต่อไม่ควรทุกกรณีไม่ควรหลุดเลยถ้าหลุดมันจะอาการอย่างนี้เลยพี่ รอบที่แล้วหล่นลงมาเป็นร้อยอะเนาะเท่าไหร่อะ 2,830 กว่า ผมนะตะโกนจะคอจะแตกอะอย่าติด sell นะ งานใหญ่เลยนะนี่มานี่เลย อันนี้ไม่รู้แล้ว ดวงใครดวงมันนะพี่เอาวันนี้ผมไม่ได้เล่นเลยบอกสารภาพเลย ผมก็เล่าให้พี่ๆในกลุ่มฟังวันนี้มัน ผมติดงานมากด้วยนะผมไม่ได้รับสายใครเลยมันยุ่งขนาดนั้นนะพี่นะครับเขามาไกล แล้วเขามาเจอเราแล้วมันคุยงานไงแต่มานั่งรับโทรศัพท์มันก็โอ้โหมันก็ไม่ใช่มั้ง เนี่ยผม sell 2,916 ตั้งไว้ด้วยนะเพราะมันช้ำ20 กว่าตั้งแบบ sell stop อะพอมันชนโชะปุ๊บมันลูดเลยไม่ได้ดูเหมือนกัน มาดูทีคุยงานเสร็จแล้วกำลังขับรถกลับรถติดอยู่ทักพิมพ์หาพี่ๆผมเปิดมานะอันนี้พูดก็บุญบาปนะ ผมเจอ 2,890 กว่าพอดีเลยโอ้โหปิด sell สิครับซื้อเดี๋ยวนี้ซื้อหมดเรียบร้อยแล้วก็ทักบอกทุกคนเลยซื้อจะหล่นลงมาแล้วนี่ตามแผนคือ 2,894 ถ้าหล่นลงมาซื้ออย่างเดียวครับแล้วซื้อตอนนี้ทันหรือเปล่าครับยังไงก็ได้อะ ยังไงก็ได้นี่มันเพิ่งจะ 2,904 เอง ถ้าเบรกสูงกว่า 2,900 ขึ้นมาโอกาสที่มันจะวิ่งกลับข้างบนมันสูงแล้ว จบง่ายไหมง่ายแค่นี้แหละดวงอ่ะเอาไอ้เก่งอ่ะผมว่าไม่เท่าไหร่หรอกผมอ่ะธรรมดามากเลยพี่คนเก่งกว่าผมเยอะแต่จังหวะผมอ่ะ แล้วจังหวะมันได้จริงๆนะดวงดีอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะครับพี่ดูมันหลุดเดี๋ยวผมไม่เห็นเลยนะจริงๆลูดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เปิดก็มาเปิดเห็นพอดีนะโอ้โห นี่ถ้าเทรดวันนี้มันจะยังไงวะเนี่ย ไม่ได้ดูผมติดธุระจริงๆอ่ะ ปิด sell ซื้อโคตรถูกอันนี้เด้งแล้วเนี่ย ผมว่าขึ้นนะจริงๆชุดเนี้ย เมื่อเช้าเนี่ยถ้าเบรก 2,929 เพราะมันอยู่20กว่าตลอดเลยถูกไหมพี่ ผมก็ว่ามันต้องขึ้นนะมันควรจะขึ้นให้มันจบอะแล้วทิ้งทีเดียวนี่เท่ากับว่ามันยังเคลื่อนที่ออกข้างยังไม่จบเลยนะเนี่ยพี่ดูเลยครับมันยังไม่เบรกอะจบเมื่อไหร่คือเบรกข้างบนหรือหลุดลงมาข้างล่างไปเลยนั่นอะคือจบในชุดนี้แต่นี่ไม่หลุดเลยพี่เห็นไหมครับ เอ๊ถ้าไม่หลุดนี่ก็โอกาสขึ้นมีอยู่นะ เอางี้ในขณะนี้นะครับผมบอกกับพี่ๆไว้ว่าประมาณนัก 2,906 ขึ้นมา โอกาสขึ้นต่อมันจะสูงเลย แต่พอวัดด้วยสมการตัวเลขมันอยู่ที่ 2,908 6 กับ 8 เนี่ยได้เพราะตอนที่ก๊อฟพิมพ์หาพี่ๆอยู่ถ้าสูงกว่า 2,902 คือพูดเหมือนวันก่อนเลยเนี่ยแถวเนี้ยถ้าเกินขึ้นมาได้ซื้ออย่างเดียวไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องคิดเลยครับซื้ออย่างเดียว นะครับ นี่กับวันนี้ก็เหมือนกัน 2,890 กว่าเนี่ยโอ้ซื้อเลยเนาะนี่ก็เริ่มขึ้นแล้ว เป้าออกเท่าไหร่ถ้าเข้าแล้วนี่ไงโซนเดิมเนี่ยบนนี้แหละ 2,919 2,929 แล้วแต่ความชอบเลยพี่ถ้าซื้อถูกนะ มันไม่กดดันมันไม่กดดันเลยมันรอออกของแพงอย่างเดียวจบ มีอะไรจะคุยอีกไหมเนี่ยไม่มีแล้วเดี๋ยวจะรอเทรดเหมือนกันเพิ่งกลับเข้ามายังไม่ได้เปลี่ยนชุดไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนกันพี่นะครับ อ่ะจบแล้วครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเราเจอกันคืนนี้ครับพี่ ขอขอบคุณพี่ๆห้อง VIP ทุกๆท่านนะครับและขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยขอบคุณผู้เยี่ยมชมทุกคนเลยขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทีมงานทุกๆคนนะครับผมรู้ว่าช่วง ไตรมาสแรกทุกคนยุ่งหมดนะครับขอบคุณที่เสียสละเวลาให้ผมนะครับ ขอบคุณ NGG Trade ผู้ให้บริการการซื้อขายทองคำแท่ง965และ94ตัวเปอร์เซ็นต์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โชคดีเป็นของพี่ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ